สวัสดีครับผมหนุ่มนะครับ Energy DD นะครับวันนี้จะมา ตอบคำถามหลายท่านนะครับมาสอบถามเข้ามาว่าหลังคาโรงจอดรถอย่างเงี้ยนะครับที่ต่อเติมเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันสามารถติดตั้ง solarcell แผงโซลาร์เซลล์ได้ไหมวันนี้มีคำตอบครับ เนื่องจากหลายท่านถามเข้ามานะครับว่าหลังคาโรงจอดรถเนี่ยติดตั้งได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันติดตั้งได้นะครับแต่ข้อสำคัญของมันคือ 1 ระยะจันทันระยะเสาระยะแปรต่างๆเนี่ยมันมีผลหมดเช่นลูกค้าบ้านตรงโรงจอดรถเนี่ยหน้ากว้าง4 เมตรนะครับบางรายเนี่ยคืออยากได้ยาว4 เมตรเลยทีนี้โครงที่มันถัก วางแผงเมทัลชีทด้านบนเนี่ยนะครับมันเล็กและระยะมันยาวพอมันยาวเสร็จปุ๊บมันก็แอ่นตกท้องช้างถ้าน้ำหนักของแผงโซลาร์เซลล์ไปติดข้างบนลงไปทีนี้มันก็จะเกิดการรั่วหรือเกิดมีปัญหาขึ้นมาแล้วว่าไอแผงโซลาร์เซลล์ที่มันน้ำหนักมันมีกดลงไปเนี่ย มันทำให้โครงหลังคาโรงรถเนี่ยมันแอ่นนะครับปัญหาพวกนี้เนี่ย ดูได้สังเกตได้จากอะไรบ้างหนึ่งถ้าฝ่ายเทคนิคของผมเข้าไปสำรวจนะครับก็จะประเมินคร่าวๆก่อนนะครับว่าได้หรือไม่ได้ทีนี้ถ้ามันเกิดการแอ่นจะทำยังไงหรือถ้าจะอยากติดตรงนี้จริงๆเนี่ยก็คือมันมีวิธีทำค้ำนะครับก็คือให้ช่างเหล็กเนี่ยเชื่อมเหล็กค้ำด้านข้างแทงค้ำโครงขึ้นไปอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้มันแอ่นลงมานะครับต่อไปเรื่องการ service เนี่ยมันง่ายสำหรับลูกค้าสามารถล้างเองได้ทำความสะอาดเองได้อะไรเงี้ยครับดูแลเองได้มันก็ไม่ต้องไปเสีย เรียกให้เขาเข้ามาดูแลอะไรเงี้ยครับมันก็มีปัญหาตรงนั้นก็ตัดไป ส่วนเรื่องทิศทาง นะครับก็สำคัญเพราะว่าถ้าหลังคาโรงจอดรถส่วนใหญ่จะเป็นหน้าบ้านทีนี้ถ้าหน้าบ้านท่านหันทิศใต้ มันก็จบง่ายนะครับแต่ถ้าหน้าบ้านท่านหันทิศเหนือติดไม่ได้เลยเพราะว่าเวลาเช้าพระอาทิตย์ขึ้นมาปุ๊บเงาบ้านบังหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันทิศใต้มันอยู่งี้พระอาทิตย์มันขึ้นอย่างนี้มันสาดลงมามันก็โดนหมดทุกหน้าออกไปตกมันก็รับได้หมด แล้วก็จะมีเรื่อง หลังคาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเป็นเมทัลชีตกับโพลีคาร์บอเนตที่มันเป็นใสๆหน่อยนะครับไอ้ใสๆโพลีคาร์บอเนตเนี่ยเคยติดนะครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องมันกรอบแหมขึ้นไปเหยียบนิดนึงเนี่ยกรับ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 แตกรั่วอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องคุยกับลูกค้าให้ชัดก่อนเคลียร์กันให้ชัดว่าติดได้ไม่ได้ถ้าจะเอาให้ได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมันก็มีอุบิเหตุตามมาเช่น มีน้ำหยดบ้างรั่วบ้างก็ต้องดูรับความเสี่ยงได้ก็ติดตั้งได้นะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักของแผงนะครับว่าน้ำหนักของแผงรวมชุดติดตั้งเข้าไปแล้วรวมสายไฟเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำหนักต่อ1ตารางเมตรประมาณเท่าไหร่ให้บอกกับช่างไปเลยนะครับว่าน้ำหนัก20กิโลต่อ1ตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นช่างเขาถ้าเป็นวิศวกรจริงๆเขาคำนวณได้แต่ถ้าโดยส่วนใหญ่ช่างบ้านๆ ก็อย่าไปฟังเยอะเราก็แนะนำว่าใส่ ให้หนาให้หนักเข้าไว้เป็นดีเพราะฉะนั้นเวลาอุปกรณ์ที่มันลงไปอยู่เนี่ยมันก็จะช่วยยึดได้ลมแรงๆมามันก็จะช่วยได้ นะครับโดยประมาณครับ เสริมอีกนิดนึงนะครับมันจะมีเรื่องระยะของหลังคากับแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็นช่องว่างอยู่ว่าเอ๊ะมันควรจะสูงขนาดไหนหรือมันเตี้ยขนาดไหนหรือมันจะอะไรขนาดไหนเนี่ยอยากจะแจ้งอย่างนี้ครับว่าโดยปกติอุปกรณ์มันมีมาตรฐานเนี่ยของมันอยู่แล้วนะครับความสูงรวม น็อตแล้วรวมอุปกรณ์แล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 7-10 เซนไม่เกินนะครับโดยส่วนใหญ่ทีนี้ก็จะมีลูกค้าถามว่าเอ้ยยิ่งสูงยิ่งดีลมมันจะได้โฟลว์ใต้ท้องผมไม่เถียงแต่มันจะมีปัญหาเรื่อง <coughs> เวลาลมเข้าใต้ท้องเยอะแผงเนี่ยมาเวลามันติดกันมันเรียงติดกันเป็นผืนใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเวลาลมที่มันเข้าใต้ท้องเยอะๆแล้วมันจะยกหลังคาบ้านคุณขึ้นไปเพราะฉะนั้นให้สังเกตรถยนต์ทำไมต้องมีสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับสเกิร์ตก็คือทำให้รถดูเตี้ยลง รถซิ่งรถฟอร์มูล่าวันทำไมต้องวิ่งเลียดติดพื้นเลยไม่เห็นมีช่องว่างใต้ท้องหลักการเดียวกันคือถ้าลมเข้าใต้ท้องเยอะมันจะยกรถหรือยกอุปกรณ์นั้นน่ะ ลอยขึ้นเราถึงได้พยายามบอกลูกค้าว่า สิ่งที่เราติดตั้งอ่ะมันถูกดีไซน์มาตามมาตรฐานและอย่าเลือกที่จะ อยากได้แบบนั้นแบบนี้ไปฟังทฤษฎีผิดๆมาไปฟังความรู้ของคนที่คนพูดส่วนใหญ่ยังไม่เคยเจอของจริงนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นคนติดตั้งเราเจอของจริงมาเยอะเพราะฉะนั้นเราพยายามจะบอกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเราก็ จะแนะนำให้ลูกค้านะครับโดยประมาณนี้ครับ สรุปมานะครับสุดท้ายเรื่องติดตั้งโรงรถนะครับอยากให้คำนึงถึง หนึ่งเลยเนี่ยเรื่องทิศทางมีเงาไหมมีอะไรไหมอย่าเน้นสะดวกอย่างเดียวคือสะดวกเดียวจริงๆช่างก็ชอบนะครับว่าไอ้ผมก็ง่ายแต่มันผลิตกระแสไฟไม่ดีผมก็ไม่ได้เพราะว่ามันเสียชื่อผมเวลาติดตั้งให้ลูกค้าไปแล้วแล้วผลิตได้ไม่ดีได้ไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายก็คือองศาได้ทิศทางได้มุมได้อะไรได้โครงหลังคาได้ก็ติดได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้หาวิธีแก้ไขจะเสริมจะเติมก็ว่ากันแต่ถ้าสุดท้ายไม่ได้จริงๆก็ขึ้นหลังคาบ้านปกติดีกว่านะครับ ทั้งหมดนี้เป็น วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับยังไงถ้าติดขัดหรือสงสัยอะไรเนี่ยทักเข้ามาสอบถามนะครับทางฝ่ายเทคนิคเราจะให้บริการหรือตอบคำถามอยู่นะครับได้ทุกช่องทางนะครับทาง LINE แอดบริษัทหรือว่าFacebook YouTube ช่องทางไหนก็ได้นะครับ inbox เข้ามาก็ได้ครับเดี๋ยวเราไล่ตอบให้ขอบคุณครับ